หนังกระติกนะ
อืม
ยิงพั่วใจป่วยเนี่ย
เหรอ
อ่า
มาทิกหญิง
มันใจใจร้อนนะ จกเนี่ย แล้วเป็นหนองไปไหนนะ มันส่งตก หนังกระติกยิงพั่วเดี๋ยว <laughs> แต่ที่ก็โว้หนังกระติกยิงได้วะเนี่ย
ยิงยิงจกอ่ะ ยิงจกก็จับได้
จะขัน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมชาวโคคุณทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nan banna meang phetch จ้า หัวเราก็เอ่อตัวละสองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน ถ้วนนะ ตอนแรกมีสิบสองตอนนั้นเออแล้วก็ได้ตายไปตัวหนึ่งก็เหลือสิบเอ็ดตัว ตอนนี้ก็มีเจ็บกีบกันบางเจ็บกีบ เจ็บเท้าอ่ะ เป็นมากๆมีอยู่สองตัว แล้วก็ไอ้เล่น้อยก็เจ็บปากด้วย ก็ได้ป้ายยาสีม่วงไป เขาก็กินได้บ้างกินได้ปกติแหละ แต่ว่ากินได้แบบช้าๆหน่อย แล้วก็คอกที่เราได้เปิดไว้ข้างหลังนู่นน่ะ ตอนแรกอะมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะ เพื่อไม่ให้มันขึ้นกันแล้วก็มันก็ตกหลุมค่าหักนะเลยได้เอา หินลูกหลังสีแดงมาใส่นะ เร่น้อย ตัวอื่นก็กินกันได้ปกติ แต่มีตัวดำนี่ไม่รู้เขาเป็นไรนะเขาจะหงอยๆตัวเนี้ยก็ป้อนยาอยู่ เอาดีคอเจนใส่กล้วยอุดเข้าไป สามคะสามสามวันหนึ่งก็สาม สามหนนะ นี่คือเจ็บกีบหนาจนแดงเลยอะขาหน้า แต่ไม่ยอมให้ให้ใส่ยานะใส่ผิดผิดถูกถูกไปอยู่ก็โดนอะ พอบีบยาไปก็หยิบน้ำเกลือนะน้ำเกลือ น้ำเกลือที่ล้างแผลนี่แหละ กับยาสีม่วง บีบเข้าไปที่ขา ขาน่ะจะวิ่งหนีแต่ก็โดนอะ โดนไม่ โดนไม่ค่อยถนัดแต่ก็โดนนะนะ เรียว แดงนี่ก็เป็นนั่นเนี่ยเป็นเท้าหลัง เป็นข้างหนึ่ง แต่ต้องยองยอง บีบข้างหลังแล้วก็ลบให้ไวๆหน่อยนะ นี่นะเอาเดี๋ยวเอาไปใส่ตัวดำ นี่ได้ใส่หินลูกหลังสีแดงไว้แล้ว วัวมาเดิน ให้เขาออกมาเดินที่สบายๆไม่ ไม่ไม่มีขี้มีเยี่ยว แต่มันจะได้หายไวๆโดนไปแล้ว เปิดกล่องไม่ทัน โดนไปแล้ว เอออย่ามานะ ไว้ นั่นนะเท้าขาข้างขาหน้า เจ็บนะแต่แต่เดินไหวอะดูดิเจ็บ เจ็บแต่เดินไหวเกิน เขย่าเกลือก่อน กี้ก็เขย่าแล้ว เขย่าเรื่อยๆ เจ็บขานะแต่วิ่งไหว เจ็บเท้าใครจะ ชีดก็ไม่ทัน โอ้ยเดินไหวมากเลย ไหวจริงๆ เริ่มจะหายบักโกกแล้วนะเนี่ย ดีขึ้นนิดหน่อยดีขึ้นละมันก็ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆถ้ากินได้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแอบไปอยู่มุมนู่นเดี๋ยวก็วิ่งหนีอีก นะขาเจ็บแล้วยังจะวิ่งหนีอีก เฮ้ย เฮ้ยแหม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  แหม ว่องไว ว่องไวจริงๆ ตัวนี้นะหือทอบเนี่ย ตัวใหญ่ด้วยอะทอบ
แค่นี้ก็พอ ทำให้ให้เป็นนั่นหน่อยดีไหมนะ เพราะฝนตกหนาหมาติดตันหน่อยดีไหมนะให้ นะฝนตก เดี๋ยวพูดอะไร หลับหน้าหลับหน้าไปตัว ทำอย่างหัวหน้าหน่อยหน่อยมาไม่ได้ตามหลังแนวใช่ นั่นนะทำตันตันนั่นแหละดีหนามจะเข้ามาไหมนะฝนตกอะ เป็นหัวเดินตาม หน้า เพราะน้ำหมามันไหลไปทางนั้นนะเออดีกัน อย่างน้อยมันก็เป็นแล้วก็ไปตันอย่างง่ายมันก็เป็นตันไม่ถึงว่าเลย ก็ต้องคนกูชั่ว ได้ รถนี้ช่วยได้เยอะแค่นั้นนะ ช่วยได้เยอะนะทุกคนนะ คนตักใจก็ตักใจ ปวดตัก ที่พอฝนตกฝนไม่ได้ตกแล้วก็พอฝนตกติดพับเลยแหละให้หมั่นย่ำ จนเนินเลยที่นี่
วัวเคยเป็นไหมที่ว่าตีบร่อนนะ
เคยเป็นบ่อยเลย
หายไหม
หลายวันเท่านั้นนะหาย ฉีดยาก็เคยฉีดยาวะเนี่ยกันอาวะ ฉีดเน่า แต่ก่อนวัวบ้านโนนเป็นทิ้งวัวบ้านแต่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 ตรงเนี้ยฉีดเน่าแบบนี้หายก็จะหาย จาก็ฉีดนะ แล้วก็จะหาย
ถ้าขึ้นขี้ดินนะทำ
ด้วย ไปจกใต้อุดไปกล้วยโปนั่นรู้ว่าดีกันน่ะ
เหรอ
หนังกระติกนะ
อืม
ยิงพั่วใจกล้วยเนี่ย
เหรอ
อ่า
มาทิกยิง
มันใจใจร้อนนะ จกเนี่ย แล้วเป็นหนองไปไหนนะ มันส่งตก หนังกระติกยิงพั่วเดี๋ยว <laughs> ไอ้ที่ก็โว้ติ๊กยิงใต้วะเนี่ย
ยิงยิงจกอ่ะ ยิงจกก็จับได้ อะไร
มีเสียงพูดไหม
นี่พอพูดอะไรได้ยินหมดแหละ
อ่าเสียงว่า
อย่านินทาใครนะได้ยินหมดนะ
นะ
อย่านินทาใครได้ยินหมดแหละ
นินทาใครบิดาไปดินทาใครเรา
เออ
เดี๋ยวพูด
ถ้าถึงที่ดินแล้วมัน พอแล้ว ดิน
เอาแล้วมั้งเนี่ย
พอแล้ว
แบนเลยเนี่ยเมื่อกี้สูงนี่แบนแล้ว
พอแล้ว มีเล็กสักคัน ถ้าเราต้องเกียร์มันก็ไว้งี้นะ
เอาเอาหินมาใส่รู รูที่วัวมัน ขุดไว้เป็นรูๆอ่ะ พอพอวัวมันขึ้นกันนะ มันมันตกรูกลัวขามันหัก ต่อไปนี่เราก็ต้องคอยดูแลมัน เพราะว่าถ้าขามันหักไปมันก็ มันก็เสียเสียอีก ตอนนี้ก็ กำไรต้องพูดถึงไม่หรอกเพราะว่า กำไรเล่าไปแล้วสองหมื่นแปดไปแล้ว ตอนนี้ก็ แค่ดู ว่าอย่าให้มันเป็นอะไรอีกแค่นั้น ตอนนี้ก็มืดแล้ว ไฟโซลาร์เซลล์มันก็สว่างอยู่แต่ในกล้องนี่มองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้ปิดปิดคอกก่อน เดี๋ยวจะปล่อยให้ออกมาแล้ว ปล่อยให้ออกมา เดินที่สบายตอนนี้เจ็บกีบเจ็บปาก เจ็บกีบน่าสงสารมาก มันเป็นเองนะ